ยิ้มที่ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง
ตอนนี้ลุงเหลิมอยากให้มามองที่พื้นที่เล็กๆน้อยๆหน้าบ้าน เขียนในเรื่องของ สี่ห้าเก้า ที่เราเดินเราน่าจะมีเรื่องของพืชผักพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นเอาไว้ เก็บบริโภคในครัวเรือนอยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างหนึ่งวันกินสามมื้อสามสิบวันเก้าสิบมื้อถ้าเรามีกินโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของลดรายจ่ายแล้วมี ของดีๆไว้กินเนี่ยอยากให้เห็นในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆครับอันนี้เป็น พืชผักพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นที่ ครอบครัวไทยชัยชนบทเนี่ยครับจะต้องมีเอาไว้กิน ว่ากันว่าเกือบจะทุกฤดูกาลก็ได้ครับเช่นอย่าง อันนี้เป็นผักชีผักชีไทยโดยทั่วไปที่ คนไทยเรา ปลูกเอาไว้กิน หน้าบ้านหน้าช่องตามตรงไหนก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นผักกาดเขียวผักกาดเขียวเราก็จะใช้ดอง เอาไว้บริโภคหรือจะไปต้มก็ได้นะครับ ตามสภาพที่แต่ละครอบครัวเรือนที่จะ มีเอาไว้กินนะครับหนึ่งปีเนี่ยฤดูกาลที่เหมาะสมก็คือช่วงกำลังหนาวหนาวครับปลายฝนต้นหนาวจะเหมาะสมมากนะครับ ทีนี้ มีหลายๆคนบอกว่าอ้าวเวลาปลูกมาเนี่ย ไม่มีโรคหรือแมลงหรือ บางทีอาจจะต้องรู้กันบ้างนะครับโรคแมลงเนี่ยอย่างหนอนเนี่ยมาจากไหนหนอนมาจากไข่ไข่มาจากไหนมาจากผีเสื้อทำยังไงไม่ให้ผีเสื้อเข้าก็แค่นี้แหละครับก็ไล่ผีเสื้อโดยวิธีการต่างๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเก็บผักชีไทยสักนิดแล้วก็ไปเก็บผักชีลาวครับผักชีลาวจะเป็นพืชผักพื้นถิ่นที่สังคมไทย อา อาจจะบอกว่าขาดไม่ได้เนื่องจากว่าแกงอ่อม แกงเลียงแบบพื้นบ้านนะครับหรือจะไปจิ้มน้ำพริก ปลาร้าอะไรก็ได้นะครับ พอเด็ดแล้วก็จะหอมหวานง่ายดูแลง่ายไม่มีโรคและแมลงอันนี้จะเป็นคะน้าไต้หวันสังเกตนะครับว่าเป็นถ้าเป็นคะน้าใบจะใบแหลมๆถ้าเป็นใบงองออย่างนี้ถ้าใบงองอเขาเรียกคะน้าไต้หวันนะครับก็หักครับ อวบมาก เป็นไปได้เนี่ยครับอยากให้เอามีดตัดสี่สิบห้าแล้วเอาไว้ สองสาม ใบเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดออกมา ส้มโอเนี่ยเป็นพืชชะลอความเร็วหรือผลไม้ชะลอความเร็วในด้านการตลาดได้แก่แล้วไม่ต้องเก็บก็ได้ก่อนจะแก่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บก็ได้นอนพักไว้ได้หลายก็ได้มีเวลาขายประมาณสักสามเดือนอันที่สองเนี่ยเลือกปลูกสายพันธุ์ที่มันตรงต่อสภาพพื้นที่และสิ่งแวดล้อมที่นี่ลุงเหลิมเลือกเอาเขาแตงกวาเพราะว่าผู้บริโภคตอบสนองดีกว่านะครับก็เลยเลือกเอาอันไหนที่มันดูแลง่ายแล้วก็เราไม่ต้องใช้เคมี เราใช้จุลินทรีย์ไปพัฒนาดินเพื่อให้เกิดการสมดุลกับพืชเท่านั้น เวลามีแมลงมาเขาก็จะใช้ เนี่ยครับ ล่อแมลงอันนี้เรียกแมลงวันทองนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ก่อนที่แมลงวันทองจะมามันก็ต้องมีเหตุมีผลถ้าเราไม่ใช้เคมี ขนส้มโอในผลส้มโอฟังนะครับขนส้มโอที่ในผลส้มโอเราก็จะตรวจสอบตรงนี้ครับเอามืออังเนี่ยหน่อยนึงเราจะเห็นแล้วครับเขามีขนยาวๆสูงมานุเวลาเราลูบเนี่ยมันจะเห็นมีคล้ายๆกับกระดาษทรายอันนี้เป็นตัวที่ต่อมน้ำมันเวลาเราจะไม่เห็นแมลงวันทองจับเลยเพราะว่าอันที่หนึ่งเราไม่ได้ใช้เคมี อันที่สองความขมของ ต่อมน้ำมันนะครับจะทำให้แมลงเหล่านี้เข้ามาเข้าใกล้ที่นี่ใช้ อินทรีย์เป็นตัวตั้งก็คือทำแบบเกษตรธรรมชาติแล้วก็พ่น น้ำหมักจุลินทรีย์เบญจคุณ มันดียังไงพ่นข้างบน ตกลงมาข้างล่าง ก็ ลงในดิน ใบไม้ ลูกผลส้มโอที่ร่วงก็จะกลายเป็นอาหารจุลินทรีย์ ลุงเหลิมพามาดูตรงแถวส้มโอที่กิ่งตอนถามว่าทำไมต้องมีกิ่งตอนฤดูฝนนะครับ เราก็ จะตอนกิ่งเพื่อขยายพันธุ์ แล้วอีกอันนึงก็จะมี ผู้ที่อยากได้อะครับอันนี้กิ่งละห้าสิบบาทซึ่งบางคนขายเป็นร้อยแต่สวนลุงเหลิมขายแค่ห้าสิบแต่ปีนี้ทำไม่ทันเพราะว่าตัวเองก็จะปลูกต่อแต่ฤดูแล้งเนี่ยครับ เราก็จะควบแน่นตัดยอดไปเสียบเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการที่หลังอันนี้เป็นกิ่งตอนในฤดูฝนพยายามจะขยายพันธุ์แล้วขยายพื้นที่ต่อแล้วก็ จำหน่ายเพื่อให้เกิดรายได้สำหรับครอบครัวตัวเองอะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า แล้ว ปลูกพืชกี่ชนิด ที่นี่มีหลากหลายแต่อยากจะพาไปทางทิศเหนือ ด้านนี้เราจะมีไม้ไผ่แล้วก็ต้นมะพร้าว แล้วก็ต้นหมากต้นตาลตัวผู้นะครับคือตั้งใจจะปลูกให้เป็นตัวเมียแต่เป็นตัวผู้ คือเราจะเอาตอนที่ดอกบานนะครับมีพวกแมลงประเภทผสมเกสรให้ไม่ว่าจะเป็นตัวเบียนไม่ว่าจะเป็นตัว ผึ้งชันนรงค์ไม่ว่าจะเป็นมิ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นผึ้งหลวงที่อยู่บริเวณนี้ก็จะมาตอม เกสรมาตอมกลิ่นดอกมะพร้าวพอหลุดออกจากดอกมะพร้าวส้มโอเราก็จะออกดอกแล้วเขาก็จะมาช่วยผสมนะครับให้ ส้มโอเราติดลูกแบบไม่ต้องไปคิดมากนะครับ
นอกจากนี้ลุงเฉลิมยังค้นพบเทคนิคการขยายพันธุ์พืชแบบควบแน่น ซึ่งมีอัตราการรอดตายสูง ทำได้ง่ายและไม่ต้องดูแลมาก ซึ่งอีกสักครู่คุณลุงจะมาสอนการขยายพันธุ์พืชแบบควบแน่นให้กับเราด้วยครับ จะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันในช่วงสุดท้ายนะครับ
ขับขี่ปลอดภัยห่วงใยทุกการเดินทาง
ช่วงเวลาของการเดินทางในเทศกาลวันหยุดยาว ประชาชนนิยมใช้บริการเช่าเหมารถตู้โดยสาร และรถบัสโดยสารขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน และเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยในการเดินทาง กรมการขนส่งทางบกมีความห่วงใย จึงได้ออกมาแนะนำให้ประชาชนเลือกใช้รถโดยสารเช่าเหมาที่ได้มาตรฐานค่ะ รถที่เช่าต้องเป็นป้ายเหลืองนะคะ และได้รับการจดทะเบียนถูกต้อง มีการจัดทำประกันภัยตามที่กฎหมายกำหนด ในส่วนของตัวรถต้องมีสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน จัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยต่างๆให้ครบถ้วน คนขับรถต้องมีประสบการณ์ที่ชำนาญเส้นทาง และก่อนออกเดินทางต้องมีการศึกษาเส้นทางล่วงหน้า มีจุดพักรถ และจุดเปลี่ยนผู้ขับรถชัดเจน รถต้องมีการติดตั้งระบบ จี พี เอส Tracking และสามารถตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที จี พี เอส ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และสำหรับผู้โดยสารเองนะคะ ก็ควรจะมีการวางแผนการเดินทางเช่นกันค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงเวลากลางคืนค่ะ และในขณะที่โดยสารหากพบความไม่เป็นธรรม หรือความไม่ปลอดภัย สามารถโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ หรือแอปพลิเคชัน ดี แอล ที จี พี เอส ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ท่านก็จะสามารถเดินทางได้อย่างอุ่นใจ ปลอดภัย และมีความสุขในช่วงเวลาวันหยุดแน่นอนค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม